สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่องเตอร์ เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนตุนน้อยครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ว่างง่ายจากการทำคลิปให้เพื่อนๆดูไป เป็นทิปกว่าวันเลยครับเพื่อนๆ ก็พอพอว่าสภาพอากาศที่บ้านผมนั้น ฝนตกน้ำท่วมนะครับก็ต้องรับดากว่าแล้วครับที่ตกอยู่สภาพอากาศอยู่แบบนี้ครับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้ขึ้นมาตรวจนะครับ ก็กลัวว่าฝนตกนะครับ น้ำจะกั้งนะครับแต่โชคดีครับเพื่อนๆครับที่บ้านผม ตวนของผมเป็นเป็นเป็นตีลาดเอียงนะครับ ก็ก้นตกมาร่องรับดาเลยครับที่ปากใต้บ้านเรานะครับ ก็ตกเนี่ยครับสภาพอากาศนี่ครับเพื่อนๆดูว่าอย่างเห็นเป็นกลุ่มฝนอยู่เลยนะครับ เมื่อคืนก็ตกหนักครับ ก็ขึ้นมาดูนะครับว่ายาที่ฉีดไปรอบโกนนี่ ป้องกันเชื้อราได้ไหมป้องกันแมลงได้ไหมครับ ก็คนตกนักนะครับคนตกนักนะครับยาที่เราฉีดมันก็เจือจางนะครับ นี่ครับใบก็ทุกตำลายนะครับเพราะว่ามาเลงก็น่าจะจบนะครับช่วงนี้คุ้นๆรอบโกนนะครับผมได้ฉีดป้องกันเชื้อราไปนะครับ ก็ ประมาณทิปกว่าวันเลยแหละครับ แต่ก็ กลัวว่าเชื้อราคน ตกนักหลายวันนะครับ จะเป็นราไปจะเป็นเชื้อราไปติดนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาครับผมแต่ก็ป้ามาให้เพื่อนๆได้จุ่ม บรรยากาศคนตกๆกับในสวน ก็ ใบเกี้ยวดีเพื่อนๆครับหลังจากฉีดปุ๋ยไปแล้วกันนะครับ แต่ก็มีใบมีร่องรอยการเกะกินของมาเล่งนะครับ เพราะว่าเราฉีดยาไปแล้วก็ อ่าไม่ได้ สักวันสองวันก็ก้นมันตกนี่ครับวันนี้ก็ยังตกอยู่เลยครับผมก็ ป้ามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าบรรยากาศฝนตกในสวนทุเรียนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยครับฉีดยาก็ไม่ได้จะทำได้อย่างเดียวคือตั้งหญ้าเลยครับ ในช่วงของฝนตกแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ อ่าที่บ้านเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในส่วนของบ้านผมนี่ฝนตกน้ำท่วมไล่พื้นที่เลยครับนี่ครับเพื่อนๆดูว่าที่เขายังมีหมอกนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้ตกหนักเลยครับผมกลัวนะครับว่า น้ำจะซ้ำกั้งตีโกนนะครับแต่ว่าโชคดีครับที่ผมอยู่เป็นตีลาดเอียงภูเขานะครับน้ำมันกระจายเด็ดลงไปหลางหมดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตอนนี้นะครับ นี่เลยครับกิ่งตำนะครับกิ่งตำมีโกเตี้ยอย่างไรนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆดูเลยเลยว่ากิ่งที่ตำนะครับโปนานๆไปนะครับ เนี่ยครับกิ่งตำเราจะรักษาดูแลยากครับ ถ้ามีเชื้อราที่ดินนะครับเขาจะติด ลามมาติดที่ใบได้ง่ายนะครับ อ่านี่ก็คือโกเตี้ยในกวนของกิ่งตำนะครับ เราต้องตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยอากาศดีสักวันสองวันนะครับไม่มีแดดเดี๋ยวก็น่าจะเกลี่ยกิ่งต่ำๆมันออกน่าจะเอาออกเลยแหละครับเพราะว่ามันต่ำเกินนะครับ นี่ถ้าเจือ อ่า ถ้าเจอข้อมูลจากคนที่เขาแนะนำก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับเพราะเนี้ยพอเราเราเสียได้นะครับ พอเราไม่ตัดเนี่ยครับปัญหามันคือเลยหญ้าตามนี้เราไม่ได้ตัดนะครับหญ้าเราไม่ได้ตัด พอหญ้าเราไม่ได้ตัดนะครับ อ่าก็ทำเนี่ยครับการดูแลมันก็ดูแลยากนะครับ พอกิ่งลางกิ่งต่ำมันก็ต่ำลงมาเรื่อยนะครับมันไม่ได้ตรงขึ้นบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาออกนะครับกิ่งต่ำๆนะครับเพื่อนๆครับ กิ่งต่ำอย่าเอาไว้นะครับเพื่อนๆพอกิ่งต่ำเนี่ยครับมันดูแลยากครับ ในช่วงหน้าแรงไม่เป็นไม่เป็นไรครับไม่เป็นอย่างในพอช่วงหน้าก้นนี่ครับเป็นอุปสรรคเลยครับ พอต่ำมันอาจจะนำป้าเชื้อราจากดินนะครับขึ้นไปที่ต่างใบนะครับอาจจะมีจัด มีปิดมาอยู่นะครับการดูแลก็ยากนะครับนี่ครับในช่วงฝนตกนะครับลำบากมากครับในช่วงฝนตก โชคดีนะครับตีหญ้านะครับหญ้าในสวนนะครับมันงามผมก็ตัดไปให้วัว นะครับอยู่บางนะครับให้ปีใจตัดไปให้วัวนะครับก็ได้ดูแลในเรื่องของหญ้าอยู่บางนะครับในช่วงหน้าฝน แต่ในเรื่องของยานะครับไม่ได้ฉีดเลยครับ ช่วงนี้ไม่ต้องฉีดเลยครับฝนตกหนักกับเที่ยวบ้านผมนะครับผมอยู่จังหวัดตรังครับ เมื่อคืนนี้น้ำท่วมตั้งนะครับมาป้านมาเมื่อกี้ก็เอ็นเป็นรอยต่างน้ำอยู่นะครับ นี่วันนี้ก็สภาพอากาศไม่เป็นใจเลยครับตรงว่าปิดอยู่หลายวันเลยนะครับ วันนี้คนๆก็ผมก็ อาใช้วิธีการใช้ อ่า ใช้เชื้อรานะครับไตรโคเดอร์มานะครับ ว่าจะเอาเชื้อรามาใส่ใต้โคนไว้น้อยๆนะครับ ป้องกันนะครับอ่า เชื้อป้องกันรากหนาวก็หนาวก็ดินนะครับก็ช่วงนี้ก็ ที่บ้านเปื่อนๆนั้น เป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าเนี่ยครับ เนี่ยมันเป็นตีกวนมันก็จะดีแบบนี้ครับมันจะไม่มีในเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับ ถ้าเปื่อนเปื่อนยกโขกนะครับยกโขกปลูกทุเรียนนะครับ ก็อยากให้ทำโขกกว้างสักที่ห้าเมตรนะครับเพราะว่าถ้าน้ำกั้งรากแก้วตามนี้ครับรากตะกร้าผมเขานี่ครับ อ่ามันจะทำให้การเจริญเติบโตนี่ยากเลยครับเปื่อนๆครับ ก็ ช่วงนี้มีคนดีนะครับน้ำดีนะครับแต่แสงแดดนะครับไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ ช่องทับดากว่าเลยครับที่ว่า ถ้าป่าอากาศตรงกว่าปิดอยู่นะครับ ทุเรียนก็ มาเล่งกัดกินเป็นรูมันเลยครับเป็นรูมันเลยนะครับเนื่องจาก อ่าก้นตกนะครับก้นตกกว่าปิดเราไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับ เราไม่ได้ฉีดยานี่ครับก็เราต้องขึ้นมาดูในเรื่องของ ใต้โคนได้ได้นะครับอย่าให้รกจนเกินไปนะครับอ่าเปิดให้เขาได้ลงให้อากาศได้ก้าวถึงบางนะครับ เพราะว่าถ้าว่า รกหมากนะครับจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของ อ่าหนาวโกดินได้นะครับเพราะฉะนั้นพอมีความชื้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เข้ามาดูแลตรวจสอบอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับอย่าทุ่มไปเลยของผมนี่ง่ายๆในการทำคลิปไปทริปกว่าวันเลยครับ เพราะว่าที่บ้านน้ำก็มากนะครับต่างที่บ้านมาน้ำก็มาก้นก็ตกนะครับ วันนี้จำเป็นต้องขึ้นมาดูนะครับ นะครับกิ่งต่ำต้องออกนะครับกิ่งต่ำต้องออก แล้วก็ดูแลในเรื่องของกูนนะครับในช่วงหน้าฝน ก็ประคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาครับนำมาชม ตรวนในวันฝนตกนะครับ ป่าชมตรวนในวันฝนตกนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมครับตำเล็กๆน้อยๆครับผมที่มีน้อยนะครับตุนมีน้อยก็ค่อยๆตั้งครับผมขอบคุณมากๆครับ มีอะไรก็ที่ชมมาได้นะครับเพื่อนๆขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกำลังใจนะครับมีข้อมูลอะไรดีๆนะครับเพื่อนๆแนะนำมาได้เลยนะครับจ่ายตัวไหนทำอย่างไรช่วงหน้าฝนนะครับพร้อมจะนำข้อมูลจากเพื่อนๆมาปรับปรุงครับ ใบก็ไม่ก่อยแก้มดีครับช่วงนี้ครับ ครับ ไม่ได้ตัดกันแน่งที่กันนะครับ ก็น่าจะโรเดดโรไอเดดดีนะครับมดก้นโขนนะครับข่อยทำไหม นะครับมดก้นโขนข่อยทำไหมครับ ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ก้นมาแล้วครับก้นมาอีกแล้วครับนักเรือครับขอบคุณทุกก้าวมาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม